In-ear monitor อ๋อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อะไรวะ
เอ่อ
ว่าไงเปลี่ยนจุกหูฟังอยู่
โอ้ยสวัสดีครับผมมินทอมฟอร์ดครับเป็นนักเรียนตำรวจมาใหม่ครับ
ชื่ออะไรนะ
มินทอมฟอร์ดครับ
บิณฑบาตที่อะไรวะแป๊บนึงกูใส่ข้างก่อนฟังไม่รู้เรื่อง เป็นพระเหรอแป๊บนึงฟังไม่รู้เรื่องเลยแป๊บนึงใส่จุกหูฟังอยู่แป๊บนึง
ไม่ครับไม่ใช่ครับ
บิณฑบาตที่อะไรมันวะ
บินทบาท
มันพูดอะไรวะคนดู รอมาละมาไหนพูดอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ใส่จุกหูฟังเอาหัวแนบเลยฟังไม่ได้รู้เรื่องพูดอะไรนะ
โอเคครับ ผมมินทอมฟอร์ดครับ
บินทำฟอร์ดอ๋อ
ใช่ครับเป็นนักเรียนตำรวจครับผมทีนี้ผมจะได้ผมขอบัตรประชาชนนะครับจะขึ้นปอกฟ้าครับผม
ขอบัตรประชาชนเหรอ อายุอะไหร
ใช่ครับ อายุ20ไป21ครับ
20 ไป 21เลยบรรลุนิติภาวะแล้วหมดเวลาทำแล้ว
อ่ะ
จริงๆบัตรประชาชนเนี่ยตอนเขาทำอายุ15เสร็จเลยปุ๊บเนี่ยตอนบรรลุนิติภาวะเนี่ยมันต้องมีการอัปเดตรูปร่างหน้าตา
ไม่ใช่
เข้าใจปะ อันนี้เกินแล้วไม่ได้แล้ว
ครับ ไม่สิของพี่ดิครับ
อะไร
ผมขอบัตรประชาชนพี่ครับ
เอาไปทำไม
เอาไปสอบขึ้นปอกฟ้าครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับใช้บัตรประชาชนกูต้องไปสอบขึ้นปอกฟ้า
มันต้องใช้อะครับ20 บาทนะครับผม
20 บาทเหรอ
ใช่ครับ
ล้วงคอให้ฟังหน่อยดิ
คุณ อะ อย่าบอกนะ
ไม่เคยล้วงคอเหรอ กินเสร็จพอดี เร็วดิเอาหรือเปล่าดาบปัดอะ
ครับครับครับผม ผมทำไม่เป็นเลยครับ
ใครก็ได้สอนดิ ดูแบ็คโชว์ตัวอย่างดิดูแบ็ค
พี่ต้องทำเป็นตัวอย่างหนูว่า
ผมทำไม่เป็น
ต้องเป็นพี่แล้วแหละ
ใช่
ใช่ครับ
นั่นๆผู้หญิงนั่นผู้หญิงที่ย่อๆอยู่ข้างหลังอะหมวกกระต่ายมันลุกขึ้นดิ
ผมอยากฟังจากพี่คนเดียวครับ
เราอะมาดิ เร็ว
อะไรนะปอกชมพูเหมือนกันอะช่วยๆกันอะ
เนี่ย คนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ยปอนชมพูมานี่ดิ เร็ว
พี่
ลองคอเขาฟังดิเราอะ
เอา เอา ลงคอ
ใช่
ลงคอ มีมีมี มี มี มีมา
เดี๋ยวสิ
ลงคอมันทำยังไงอะพี่
ก็ถ้าไม่เป็นก็หาเพื่อนเรื่อยเรื่อยๆอ่ะ
มัน
ให้เลือกไปอย่างงี้ไปเลือกขัดขวางมาคนหนึ่งไป เลือกขัดขวางไปเลือกขัดขวางมาคนหนึ่ง
ขาขวา
นี่ไงยืนอยู่ข้างๆเลย
ดิ
นี่
นี่เหรอ
ไอจีไอจี
นี่ไง
ขวาง
<laughs>
เราประสบการณ์โชคโชนเราทำให้เขาดูตัวอย่างสิเราอะ
พี่จี
ทีนี้ เหม่อเลยนะ เหม่อเลยนะ อยู่ไหมเนี่ย
พี่
เหม่อไปเรียกเขาเรียกคันขวางมาคนนึงไป บอกขอคันขวางที่มีความกล้าหนึ่งคนไม่งั้นจะถอดปลอกแขนแม่งเลย
ได้ครับผม
ไหนลองฟังเพลงใหม่ อุ้ยดีหูฟังเบสไซส์ S ดี ปกติแล้ว in-ear ต้องใส่ไซส์เล็ก หรือต้องใส่ไซส์ใหญ่วะ ถ้าแบบ ไม่รู้
มีน้องบอกชมพูบูทได้เลยนะคะพี่บูทรถอ่ะ เนี่ยทำให้พี่ดำฟัง
บูทรถคืออะไร ไหนไหนฟังสิ
เนี่ยเดินมาใกล้ๆพี่ดำเนี่ยตรงนี้
ถ้าแบบ S ก็ใส่ได้ M ก็ใส่ได้อ่ะ
มีจัด
อะไรนะพี่
จัดเลย
ไหนอ่ะเราฟังเลย
ฟังอะไรอ่ะ
บูทรถเหรอ
ใช่ไหนอ่ะ
ให้พี่ดำทายว่ารถอะไรอ่ะ
ไหนขอฟังหน่อย แค่นี้เหรอ
ช่วงนี้น้ำมันรถมันไม่ค่อยดีเขาไม่ได้หยอด
ดัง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 กล้าๆหน่อยดังดังหน่อยดังดังหน่อย
จู
ฟังไปไหนกันไป เดี๋ยวเวลาฟังชิบหายเลยวะ
นี่รอบมันตัดไม่จัดพอน้อง
ช่วงนี้มันไม่ค่อยหยอดน้ำมัน
อะไรใครช่วยไม่มี ทำไม่ได้หรอกจริง
ไอ้เมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้ชื่ออะไรนะไอ้หัวม่วงอ่ะผู้ชายชื่ออะไรนะ
เนี่ยผมพามาแล้วครับ
ไหนเอาเลยให้ขัดขวางทำตัวให้ดูตัวอย่างดิ เร็ว
เขาหมายถึงใครหมายถึงผม
ล้วงคอพี่
ลงไม่ได้เลยเพิ่งไปทอมตินมาเลย
อ้าวไม่รู้เหรอเป็นทอมตินออกเสร็จล้วงแล้วหายไวอ่ะ
น่าจะอักเสบกว่าเดิมนะ
เร็วๆสิ
ให้น้องทำให้ดูหน่อย
มันชื่ออะไรนะ
ฮะให้ทำอะไรล้วงคอเหรอ
เออเอ็กทำล้วงคอให้น้องดูหน่อย
ล้วงคอเหรอ
อืม
เอาจริงดิ
เออ
เอ็กลอง
ช่วยน้องดูหน่อยเอ็ก
อ๋อแป๊บนึงเนาะ
โอ้โหมันบูนไม้ด้วยมันบูนไม้ด้วย
ติ้งนะ setting เดี๋ยวบอก
บูนไม้ด้วย
ลันช
ไอ้เหี้ยไซส์ S เล็กไปว่ะต้องไซส์ M ว่ะ
กากไม่เอานะ
เปลี่ยนแป๊บ
เลยครับชัดเจนแล้ว
เร็วๆเนี่ยได้เห็นตัวอย่างอะไรยังเห็นยังเนี่ย
เฮ้ย
ล้วงลึกๆล้วงลึก
ขอจะเสีย
จะอ้วกเลยพี่เมื่อกี้ก็จะอ้วกแล้วนะ
เอ้ยหายแล้วมีเอก
ผู้หญิงแม่งก็เป็นนาล้วงไม่เป็นนะจริงๆอ่ะใช่ป่ะไม่ต้องให้ผู้หญิงทำไม่เป็น เจอยาวกว่านี้อีกยังไม่เห็นเป็นอะไรเลย
โอ้โห
เร็วๆสิ
ผมอยากฟังพี่ท
กูเพิ่งแดกก๋วยเตี๋ยวเสร็จไอ้สัตว์
เส้น
ำจริงๆผมอยากฟังพี่มากกว่าครับ
ไม่ทำกูไม่ทำงั้นมึงไม่ต้องเอาบัตรประชาชนกูไม่ต้องเลื่อนยศ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ๆเฮ้ยเพื่อยศเลยนะ
เออเพิ่มยศเลยเว้ยทำทีเดียวน้อง
ทำได้ทุกอย่างเลยนะ
ทำดีทำครั้งเดียว
มีกดด้วยมีเสียงฟองด้วยมีเสียงฟองด้วย
เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
มีเสียง
อีกขออีกทีขออีกทีขออีกที
เฮ้ยน้ำตาไหลแล้วตอนนี้น้ำตา
เปียกไอ้ดิวเปียกเลย
โอนเอ็มไม่ซูครับผม
นิ้วช่ำเลยตอนนี้พี่
เร็วขออีกดมด้วยดมมาปาดจมูกพี่
เฮ้ย
โหดหน้าเหี่ยว
ไอ้นั้นอ้วกเลยถ้าดมอ่ะ
เร็วขออีกทีนึง
น้ำตาแตกแล้วครับพี่
เอออีกทีนึงเร็วๆดิไหนอะไม่โกหกแล้วอันนี้แกล้งแล้วอันนี้แกล้งแล้วไม่สมจริง
โอ้โห
เอาใหม่เมื่อกี้มัน
แตกจริงเนี่ย
ไม่ได้ต้องเปิดกดลำคอเขาให้ตลอดเร็วเฮ้ยใครจะอ้วกตามวะ
ใครจะอ้วกตาม
ได้ไงวะเห็นยัง
เอาครับน้ำตาผมแตกแล้วนะครับเนี่ย
มันจะตีนวะจุกนี้ไม่ work อะเป็นจุกฟังแป๊บ
ไปแยกย้าย
อะไรนะการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเหรอวะน้อง
ผมรู้สึกไม่น่าเท่าเทียมนะเดี๋ยววันหลังผมมาขอฟัง
base size S ไม่ work
น้องด้วยนะ
ต้องเป็น base size M เปลี่ยนจุกหูฟังแม่งมันเหรอ